チュンチュン。
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของกินที่มาใหม่ล่าสุดของ kfc นะครับ เกริ่นก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ไปซื้อ kfc ตามปกตินะครับ โดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้ออกเลือกมานะครับ แล้วพอดีผมไปเห็นประสุดตากับเจ้าสิ่งนี้ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือไก่ทอดโคเรียนครับ อ่า นี่มาใหม่เลยนะ อันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ อันนี้คือไก่ทอดโคเรียนนะครับ เป็นไก่ทอดที่ราดซอสของเกาหลีนะครับ ข้างในจะเป็นไง มามาดูกัน อันนี้ผมซื้อมานะครับ เป็นเซตห้าชิ้น เก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่นะ ดู โอ้ ดูสีเข้มมากนะครับ ตามสไตล์เกาหลีนั่นเองนะฮะ โอเค นี่นะครับ ตัวภายในคืออันนี้เขาเป็นการใช้ปีกไก่บนนะครับ เอามาทำนะครับ หรือแบบเดียวกับที่ใช้กับพวกวิงแซบนะครับ เป็นขนาดเดียวกันนะครับ นี่นะ สีเข้มฉ่ำมากนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับ ขอดมกลิ่นกันนะ กลิ่นมันเหมือนน้ำจิ้มไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเดี๋ยว อืม รสชาติมีความหวานนะครับ หวานนำนะครับ รสชาติมีความหวาน หวานแบบหวานนั่นเลยนะครับ ผมว่าสไตล์น้ำจิ้มเกาหลีนะฮะ หวาน แล้วก็มีความเผ็ดนะครับ แต่ความเผ็ดเผ็ดไหมมันเผ็ดมากไหม เผ็ดไม่มากนะครับ มันจะคล้ายๆกับไก่ใจเด็ดนะครับ ที่เพิ่งหมดโปรไปนะครับ ไก่ใจเด็ดคล้ายๆกันนะครับ <coughs> ความหวานความเผ็ดก็คือประมาณนั้น แต่คือถามว่ามันเผ็ดแบบไหน มันเหมือนเผ็ดเด็กๆครับ มันไม่ได้เผ็ดเผ็ดดุดันนะ คือมันมีความเผ็ดในระดับหนึ่ง ถามว่าเด็กกินได้ไหม อ่า เดี๋ยว เด็ดพอกินได้นะครับคือมันไม่ได้เผ็ดมากนะ อืม คำของเครื่อง เครื่องปรุงนะครับ ก็โอเคใช้ได้ ถ้าใครอยากลองไปกิน อ่า ไปจัดได้นะครับ จัดได้เลย อร่อยอยู่ นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลอง เอาไปจัดดูนะครับ กับ kfc โคเรียนตัวนี้นะครับ เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ มีจนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถไปจัดเจ้าไก่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมว่ามันก็อร่อยดีนะครับ หวานใช้ได้ ไม่มีความเปรี้ยวนะครับ เผ็ดเคยไปในระดับคือเด็กๆ เด็กสามารถกินได้นะครับ ไม่เผ็ดมาก นะครับ โอเค จัดกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าไงครับ คลิปนี้ผมก็จบคลิป การรีวิวเจ้าไก่ ตัวนี้มาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผม คลิปนี้มาถึงณตรงนี้ทุกคนด้วยนะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ